ค่ะ
ได้รับถ้วยรางวัลนะครับ เกียรติบัตรและก็ยังมีเงินรางวัลด้วยนะครับ ครับส่งต่อกันมาครับ
40,000 บาทค่ะสำหรับผู้ชนะเลิศ มาถึงรางวัลขวัญใจคนกันเองนะคะ3วงค่ะเริ่มต้นจาก Dog and Her Best Friend ค่ะ
พร้อมทั้งรับรางวัลชมเชยด้วยนะครับวงหนึ่งก็จะได้ทั้ง
ขวัญใจคนกันเอง
ไว้ใจคนกันเองก่อนครับสามวงครับสามวงขึ้นพร้อมกันเลย
ค่ะ Bird Arm Record ค่ะและ Thailand I Love You นะคะจากหนุ่มเองค่ะ
เต็มเวทีไปเลยเต็มเวทีไปเลยนะครับนี่ได้รับรางวัลเหมือนกันเลยนะครับขึ้นไปเลยนะครับด้านหน้าครับน้องนั่งได้ครับนั่งได้เลยตามสภาพเลยเนาะนั่งเลย นั่นแหละครับนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ มากันเต็มเลยนะครับ
นี่คือขวัญใจคนกันเองนะคะ
ขอบคุณครับต่อไปรางวัลชมเชยนะครับขอเชิญวงเสาวลักษณ์ครับ คุณวงเสาวลักษณ์ครับรางวัลชมเชยนะครับเสาวลักษณ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ อันนี้ได้รางวัลชมเชย 20,000 บาทนะครับ
ค่ะ Bird Art Record นะคะ เมื่อสักครู่นี้นอกจากได้รางวัลขวัญใจคนกันเองแล้วค่ะก็ยังได้รับรางวัลชมเชยด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับวงต่อไปเบิร์ดอาร์มเรคคอร์ดครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ
ค่ะ
อีก 20,000 บาทครับ เยี่ยมเลยนะครับ
เท่มากค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ชมเชยต่อไปครับอาจารย์หมวยครับ
หนุ่มเน่งค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
หนุ่มเน่งนะครับ ใกล้ๆกันเลยเนาะ